สวัสดีครับ อ๋อ <laughs> เฮ้ยทำไมเอ๋อเนี่ย โอเคนะครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ปู่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะครับ ก็แหมมาเป็นชุดเชียวนะฮะ สงสัยกันเลยสิครับว่าวันนี้ สงสัยกันเลยสิครับว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไร คือแบบว่าผมอะ แบบมันว่างจัดอะคือมันว่างจัดอะ แบบว่า คือไม่มีอะไรทำอะพูดง่ายๆ คือผมปิดเทอมแล้วอะหลายๆคนคงสงสัยทำไมผมปิดเทอมเร็วจัง ถึงผมปิดเร็วผมก็เปิดเร็วอยู่ดีอะก็ช่างมันเถอะนะครับ ก็ คือผม จะมาเล่าเรื่อง เรื่องเรื่องในห้องเรียนนะฮะ ก็ คือ คือมีคนจะแบบคอมเมนต์อะไรบางอย่างมาให้ทำคลิปโน่นนี่นั่นก็ คือแบบว่าผมอะ มีเวลาเหลือเยอะก็เลยอัดได้เยอะนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของผมอยู่แล้วนะครับ ก็ สิ่งที่ผมจะมาเล่าวันนี้ก็คือ เรื่องชีวิตประจำวันผมนี่แหละครับ ก็ถ้าเป็นช่วงเปิดเทอมนะครับ ผมก็ตื่นไปโรงเรียนนะครับ ก็ซึ่งโดยปกติก็ไม่ค่อยอยากตื่นเท่าไหร่นะครับสำหรับการตื่นไปโรงเรียนเนี่ย แต่ว่าบางครั้งมันก็แบบว่าตื่นได้แบบเหมือนกับตื่นเต้นน่ะ เวลาที่ระดับชั้นมีกิจกรรมอะไร ผมก็จะตื่นเต้นเป็นประจำเลย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไหนอะ แล้วก็คือสำหรับวันเปิดเทอมอ่ะ ผมก็เดินไปที่ป้ายรถเมล์ใช่ไหม คือไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไรดีแล้วอ่ะ ก็เล่าเรื่องชีวิตประจำวันนี่แหละ ก็คือปกติอ่ะ ปกติเวลาไปโรงเรียนของผมอ่ะ คือ ก็จะเดินไปที่ป้ายรถเมล์ แล้วก็รอรถเมล์มา แล้วก็ขึ้นไปโรงเรียนนะครับ ก็ แล้วก็พอเข้าไปคือ คือผมเรียนอยู่โรงเรียนสาธิตเกษตรใช่ไหม แล้วคือน้องๆมันอาจจะสงสัยว่า พี่พี่ไปพี่มีกิจกรรมอะไรอยู่ที่โรงเรียนบ้างอะ น้องๆครับ เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังเลย คือพี่จะเล่าให้ฟังหมดเปลือกเลยนะน้องๆ คือพี่เองอะเป็นคนที่ชอบ แบบ คือพี่คือพี่นั่งรถเมล์ไปโรงเรียนใช่ไหม แล้วพี่ก็ แบบ ก็กลับบ้านเอง กลับบ้านเองแล้วก็ไปโรงเรียนเองนะ ก็คือพ่อแม่ไม่ต้องไปรับอะ คือมันก็เป็นข้อดีคือแบ่งเบาภาระพ่อแม่ไปได้ ถ้าน้องๆแบบว่าสามารถ คือ สามารถแบบ ไปโรงเรียนเองแล้วก็กลับบ้านเองได้อะ มันจะเป็นข้อดีกับ กับพ่อแม่มาก ถ้าสมมุติว่าบางคนอะอยู่โรงเรียนใกล้ก็เดินไป แต่ถ้าอยู่ไกลก็นั่งรถเมล์ไปก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ เพราะผมรู้ว่าหลายๆคนมีวิธีการไปโรงเรียนหลายทางนะครับ แต่ว่าในกรณีของห้องเรียนผมอ่ะ ส่วนใหญ่พ่อแม่เขาจะไปส่ง ก็ไม่ได้จะไม่ได้จะพาดพิงใครนะครับ แต่จะเล่าให้ฟังคือ มา มาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่า คือ ห้องผมอ่ะ มีสมาชิกอยู่ทั้งหมด ขอเกาหัวก่อนครับ มีสมาชิกอยู่ประมาณ สามสิบหก คนนะฮะ โดยประมาณนะฮะ นะครับ ก็มี สามสิบหก คือน้องๆสงสัยไหมล่ะว่าปกติเวลาพี่อยู่โรงเรียนพี่ทำอะไรใช่ไหม คือปกติเวลาพี่อยู่โรงเรียนนะน้องๆ พี่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายหรอก ส่วนใหญ่พี่ก็ อยู่ไปแบบว่า ช่วงตอนเช้าอ่ะ ก็แบบว่า พี่ก็นั่งเล่นอยู่บนโต๊ะ บนโต๊ะเรียนอ่ะ ก็แล้วในกรณีพักกลางวันพี่ก็นั่งเล่นอยู่บนโต๊ะเรียน คือพูดง่ายๆคือพี่ไม่ค่อยคุยกับใครเท่าไหร่ คือ พูดง่ายๆ ผมเป็นคนไม่ชอบคุยอ่ะ แต่ถ้ามีโอกาสคุยได้ก็คุยนะครับ ก็ แล้วบางกิจกรรมอ่ะที่ต้องทำร่วมกันอ่ะ ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ ก็ไม่รู้จะเล่าอะไรแล้วเนี่ย คือมันมีหลายกิจกรรมเหลือเกินที่ต้องเล่าอ่ะ แต่ว่านึกไม่ออกอ่ะ อันนี้อัดสดๆเลยนะเนี่ย ไม่ได้เตรียมโพยเตรียมพายอะไรนะครับ ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะครับ ก็อัดสดเลยนะครับ ก็สำหรับ น้องๆที่สงสัยนะว่า พี่เต้นลีลาศที่ไหน คือ พี่บอกให้เลยว่าพี่เต้นลีลาศตรงไอ้ไอ้ตรงที่แบบว่ามันเป็นโถงอ่ะ คือปกติเวลาเราเต้นลีลาศอ่ะ เราเต้นกันบนโถงใช่ไหม คือแบบมันจะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ เอาไว้สำหรับเต้นลีลาศนะ ซึ่งพี่เคยเล่าให้น้องให้น้องฟังแล้วใช่ไหม ไอ้ที่พี่ไอ้ที่คู่เพื่อนพี่มันชนคู่ลีลาศพี่อ่ะ เออ พี่คงเล่าไปให้ฟังแล้ว แล้ว หลายๆคนสงสัยว่า ปกติเวลาพี่เรียนหนังสือพี่ทำอะไร พี่ก็นั่งจด นั่งจดไปตามที่อาจารย์สอน ก็คือบางครั้งพี่ก็นั่งเล่น คือไม่รู้ทำอะไรอ่ะ บางครั้งพี่ก็นั่งอยู่ว่างๆอ่ะ เวลาที่พี่อยู่ว่างๆอ่ะ พี่ไม่รู้ทำอะไร พี่พี่ก็นั่งกดปากกาเล่นอ่ะ คือแบบกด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 แบบมันมันมืออ่ะ คือ แล้วหลายๆน้องๆหลายคนมันถามมาไงว่า เออพี่อยู่โรงเรียนไหน พี่อยู่สาธิตเกษตร โอเค แล้วหลายๆคนสงสัยว่าอยู่มอะไร อยู่มสาม ใครที่อยู่มากกว่าผมก็ เออเรื่องสรรพนามนี่ผมขออภัยละอ่าขอขอพูดอย่างเป็นทางการละกัน คือปกติเวลาผมอยู่ห้องเรียนอ่ะ อย่างที่ว่าไปคือผมไม่ค่อยคุยกับใคร คือชอบอยู่คนเดียวมากกว่าอยู่กับกลุ่มเพื่อนนะครับ ไม่ได้หมายความว่าผมเป็นคนที่แปลกแยกนะครับ คือคือถ้ามีโอกาสทำงานกลุ่มหรืออะไรก็เข้าเข้าขากันแล้วก็คุยกันได้ดีครับ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะมีปัญหา คือ แบบว่าน้องๆมันสงสัยไงว่าปกติไอ ไอถ้าถ้าไอใครที่มันดูคลิปลีลาดอ่ะมันจะสงสัยไงว่า ว่าผมไป ไปทำอะไรกับลีลาดไว้ ก็อย่างที่น้องๆเคยได้ยินไปแล้วใช่ไหมว่าที่พี่เล่าให้ฟังอ่ะ ที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะ ก็นั่นแหละพี่เต้นลีลาดอยู่ใช่ไหมแล้วไอ้เพื่อนพี่มันก็เต้นแบบทำทำท่า figure มาโดนแบบมาโดนคู่พี่อ่ะนั่นแหละ แล้วก็ พี่ก็หันไป อะไรของมึงวะ โอ้ยคำหยาบมาแล้วกู พูดง่ายๆคือ ปกติเวลาอยู่อยู่ห้องเรียนอ่ะพี่ก็คุยกับเพื่อนบ้างบางทีก็ ไปนั่งเล่นอยู่ที่ระเบียงบางครั้งก็นั่งอยู่ที่โต๊ะส่วนใหญ่ก็คือชีวิตก็ แบบเหมือนปล่อยปล่อยไปเรื่อยๆอ่ะ แต่สุดท้ายพี่พอพี่เรียนอ่ะพี่ก็เออได้ความรู้มาอยู่พอควรนะ ก็สำหรับน้องๆที่มันสงสัยไงว่าปกติกิจกรรมของพี่ในโรงเรียนคืออะไรกิจกรรมของพี่ในโรงเรียนน่ะเหรอ อ่าสำหรับน้องๆที่สงสัยพี่ก็จะเล่าให้ฟังก็ได้คือ คือกิจกรรมระดับชั้นอ่ะถ้ามันมีจัดถ้ามันมีจัดขึ้น พี่ก็ร่วมกิจกรรมไปโดยที่พี่ไม่ได้สนใจอะไรพี่ก็คือพี่แค่ร่วมกิจกรรมให้มันจบๆไปอ่ะเอาแค่ว่า ให้มันหยุดให้มันถึงวันหยุดอ่ะ คือพูดง่ายๆคือ พูดง่ายๆคือพี่แบบอยู่แบบสังกะตายอ่ะอยู่แบบเอาให้มันจบๆไปอ่ะ แต่ถึงอย่างไรนะถ้าพี่ทำอ่ะก็ประสบความสำเร็จนะถ้าพี่ทำได้ สำหรับน้องๆที่มันสงสัยต่อว่ากิจกรรมของพี่โดยละเอียดมันคืออะไรบางทีก็เป็นกิจกรรมที่อย่างที่พี่เคยเล่าไปว่าไอ้เต้นพื้นเมืองกับกับลีลาศนี่แหละ สำหรับเต้นพื้นเมืองนะพี่ก็เต้นแบบ คือมันต้องเต้นกันเป็นกลุ่มใช่ไหม แล้วบางครั้งมันแบบว่า ยังไงอะ คือเต้นพื้นเมืองอะ มันจะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยแบบเหมือนลีลาศอะ คือแบบว่าลีลาศเนี่ยลีลาศคือจะเต้นเป็นคู่เออลีลาศคือจะเต้นเป็นคู่แต่ว่าไอ้เต้นพื้นเมืองอ่ะบางครั้งมันต้องทำเป็นกลุ่มไงแล้วอย่างที่ว่ากันไปคือพี่เป็นคนที่อยู่แบบแป๊บเดียวก็เข้าขากับเพื่อนได้แล้ว นั่นแหละ คือพี่ก็เป็นคนที่สายอย่างนั้นแหละ สำหรับน้องๆที่สงสัยว่าปกติ กิจกรรมแบบระดับที่ระดับจัดขึ้นอ่ะมันคืออะไรส่วนไหนก็จะมีกิจกรรมเป็นพวกแบบพวกวิ่งวิ่งอะไรอย่างนั้นอ่ะไอ้วิ่ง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 อ่ะนั่นอ่ะ ก็คือมันชื่อกิจกรรมคือวิ่งสู้ฟัดใช่ไหมพี่ก็เคยเล่าให้ฟังไปแล้วใช่ไหมในคลิปตอนนั้นอ่ะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยดูก็เออพี่เล่าให้ฟังเลยตอนนี้เลยก็ได้คือ แล้วก็คือวิ่งสู้ฟัดน่ะพี่ได้ที่สาม คือพี่พี่ไม่ได้อวดพี่ไม่ได้อวดนะแต่พี่เล่าให้ฟังจริงๆนะพี่ไม่ได้อวดอะไรเลยนะพี่เล่าให้ฟังจริงๆคือใช่วิ่งสู้ฟัดพี่ได้ที่สามคือเริ่มแรกตอนที่พี่ซ้อมอ่ะพี่ก็เดินแบบโอ้โหคือคือแบบว่า คือเหมือนขาคือแบบคือแบบวิ่งสู้ฟัดอ่ะมันต้องมัดขาติดกันใช่ไหมแล้วไอ้เพื่อนพี่อ่ะมันมัดขาติดกับพี่ใช่ไหมแล้วพี่ก็เดินแบบว่าคือ คือคือมันจะต้องก้าวเท้ากันไม่เหมือนกันนะฮะอย่างเช่นคนแรกก็จะก้าวเท้าซ้ายก่อนคนที่สองก้าวขวาก่อนแล้วก็เป็นอย่างนี้สลับกันไปนะฮะนั่นแหละแล้วเริ่มแรกตอนที่พี่ เริ่มฝึกใหม่ๆอ่ะคือพี่ยัง คือพี่ยังไม่ชินไง ก็เลยบางทีก็เดินตามเพื่อนไม่ทันสะดุดล้มเป็นประจำ ซึ่งพี่อ่ะเป็นซึ่งพี่มักจะเป็นคนล้มคนแรกอะนะเวลาล้มล้มอ่ะพี่จะล้มเป็นคนแรก ส่วน พอไปถึงเวลาแข่งขันจริงอ่ะ พี่ไม่รู้เป็นอะไรนะคือพอถึงเวลาแข่งขันจริงอ่ะ มันแบบว่าจู่ๆมันสัญชาตญาณมันออกมาเลยว่าต้องทำให้ชนะ แต่ว่าสุดท้ายพี่ก็ได้ที่สามแต่พี่ก็ภูมิใจ ถือว่า ขณะที่ตอนช่วงซ้อมพี่ทำอะไรไม่เป็นเลยสุดท้ายก็ มาทำให้เป็นอย่างนั้นได้ก็คือพูดง่ายๆคือใช้สัญชาตญาณล้วน แล้วมันจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งเขาเรียกว่าทะเลบก หลายๆเออน้องๆมันคงสงสัยสินะว่าทะเลบกมันคืออะไรทะเลบกมันก็คือขี่ท่อนั่นเองนะครับท่ออะไรท่อท่อยาวๆนั่นหรือเปล่าท่อยาวๆที่มันอยู่ ไอ้จุดๆๆนั่นหรือเปล่าก็ ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นั่นนะฮะ คือไอ้ท่อยาวๆนี่ก็คือเหมือนกับเป็นเหมือนเป็นท่อสายยางอ่ะเหมือนเป็นท่อสายยางเวลาที่ใครๆเวลาที่ใครรดน้ำต้นไม้อ่ะสำหรับคนที่รดน้ำต้นไม้ด้วยสายยางอ่ะมันจะรู้หรือว่ามันเป็นแบบสายยางพวกพวกล้างรถอ่ะสำหรับใครที่ล้างรถมันก็จะรู้เหมือนกันแหละ ไอแต่ในท่อที่นี้มันคือท่อแบบ ไม่ใช่ท่อ พี วี ซี อ่ะมันจะเป็นท่อแบบ คือมันเป็นท่อยางอ่ะแล้วแล้วเราคือทีมคือทีมทีมหนึ่งอ่ะมันจะมีประมาณแปดคนใช่ไหมพอทีมหนึ่งมันมีแปดคนแล้ว คือพี่ก็นั่งอยู่ตรงกลาง คือคือมันต้องตะกุยไปอ่ะคือทุกคนจะต้องนั่งอยู่บนท่อแล้วแล้วก็ต้องใช้ขาตะกุยตะกุยไปอ่ะคือมันเป็นการฝึกความสามัคคีนะฮะซึ่งไอพี่เองก็เกือบแย่ไปเหมือนกันนะ คือพูดง่ายๆคือจบอ่ะตอนจบอ่ะขาพี่เออชาเลยนะขาพี่แบบเดินไม่ได้เลยอ่ะ คือแบบต้องค่อยๆแบบกระเพกไปอ่ะ คือแบบว่า มันเสียดสีกันสูงอ่ะ แล้วสุดท้ายสำหรับน้องๆสงสัยว่าทะเลบก ผลการแข่งขันพี่เป็นยังไง พี่ได้เออห้องพี่อ่ะได้ที่หนึ่งคือห้องพี่อ่ะห้องพี่รวมกันอ่ะ คือห้องพี่นี้ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าพี่คนเดียวนะคือมันมีเพื่อนพี่อีกสามสิบห้าคนแล้วก็รวมกันเป็นสามสิบหกคนนั่นก็คือรวมพี่ไปแล้วด้วย คือพูดง่ายๆคือ ได้คือก็คือเป็นแชมป์นั่นเองนะฮะ แล้วมันจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งเขาเรียกว่าชักกะอะไรสักอย่างชักกะชักกะชักกะอะไรสักอย่างนะฮะลืมไปแล้วลืมไปแล้วว่ามันเรียกว่าอะไร ขอคิดก่อนแป๊บ ชักกะอะไรวะอ๋อชักกะเยอร์ โอ้แค่คำสุดท้ายยังตอบไม่ได้โอ้โหอย่างนี้จะไปทำอะไรกินวะเนี่ย พูดง่ายๆคือน้องๆมาสงสัย หลายๆคนเคยเล่นชักกะเยอร์กันแล้วใช่ไหมนั่นแหละคือทีมมันจะต้องดึงใช่ไหมคือเราจะมีทีมอยู่หนึ่งทีมแล้วก็ต้องดึงให้อีกฝ่ายแบบเหมือนล้มลงมาหรือว่า แบบทำให้ ไอเหมือนมันจะมีผ้าอะไรสักอย่างอ่ะให้ผ้าที่อยู่ตรงกลางเข้าใกล้เรามากที่สุดเพื่อชนะประมาณนี้แล้วผลการแข่งขันห้องพี่ก็ ชนะอีกตามเคยนะฮะหลังจากที่วิ่งสู้ฟัดพี่อ่ะไปไม่ถึงไหนเลย คือคือไอ้ที่พี่เล่ามาพี่ไม่ได้โม้นะคือที่พี่เล่ามาทั้งหมดอ่ะพี่เล่าตามเหตุการณ์จริงๆนะแล้วไอ้ชักเยอร์พี่อ่ะพี่อยู่ตรงหน้าๆใช่ไหมเพราะพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีแรงคือพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีแรงจริงๆนะ แล้วพี่ก็ดึงช่วงแรกๆก็คือแบบค่อยๆตะกุยไปตามเพื่อนอ่ะแล้วพอเพื่อนพี่ไปข้างหลังพี่ก็ไปข้างหลังด้วยแล้วสุดท้ายก็ชนะเป็นแชมป์ก็เรียกได้ว่า double double แชมป์นะฮะ double แชมป์นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ double ที่มันเป็นอะไรนะคือ double ที่มันแปลว่าสองอ่ะ <laughs> หลายๆคนมันไม่เข้าใจไง เออก็ พูดง่ายๆคือเริ่มแรกไอ ไอจุดๆๆอ่ะไอวิ่งสู้ฟัดอ่ะถึงไม่ได้แชมป์แต่ว่าไอรอบสองมันได้แชมป์ห้องพี่ดีใจนะคือแบบพอแข่งอ่ะแข่งเสร็จอ่ะมันจะแบบมอบรางวัลที่เป็นขนมอ่ะ คือห้องพี่กินขนมกันแบบว่า อร่อยเลยอ่ะ นั่นแหละ สุดท้ายแล้วอ่ะ อันนี้คือกิจกรรมที่จัดไว้พี่ก็เล่าเสร็จแล้วทีนี้มาในกรณีเรื่องแบบคุยกันส่วนใหญ่คุยกันเรื่องอะไรก็คุยกันเรื่องเกมบ้างคือพี่อ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยคุยกับเพื่อนแต่ถ้าคุยกันส่วนใหญ่ก็จะไปคุยกันเรื่องเกมหรือว่าเรื่องอัดวิดีโออะไรของพี่นี่แหละคืออัดวิดีโออะไรสักอย่างอยู่อ่ะแล้ว แล้วมันแบบมันไม่ คือแบบว่าผมอ่ะ เออขอใช้สรรพนามสากลแล้วกันคือแบบว่าผมอ่ะ ไม่ค่อยคุยกับใครไงคุยกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุยเรื่องแบบที่คือเพื่อนพี่อ่ะจะ จะจะแบบว่าต้องเป็นพวกเดียวกับพี่อ่ะก็คือชอบเล่นเกมชอบอัดวิดีโออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็จะคุยกันเข้าขาได้ดีใช่ไหม <coughs> ขอโทษทีช่วงนี้เป็นหวัดก็ อย่างที่ว่าไปนะฮะนอกจากคุยกันเรื่องเกมเรื่องวิดีโอแล้วคุยเรื่องอะไรอีกก็มีในกรณีของเอ่อชื่อพ่อชื่อแม่นะครับก็อย่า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 เพิ่งคิดอะไรนะฮะคือไม่ได้ตั้งใจจะพูดจริงๆนะฮะคือขออภัยมาณที่นี้นะถ้ามันเผอิญไปตรงกับชื่อใครนะครับก็คือในกรณีชื่อพ่อชื่อแม่นะฮะพี่ก็โดนล้อเป็นประจำเลยคือ คือ คือเรื่องชื่อพ่อชื่อแม่พี่มักจะโดนล้อใช่ไหม ไม่หรอก คือพี่บอกชื่อพ่อ ชื่อพ่อชื่อแม่พี่ไป แล้วพี่ก็แบบว่าไม่ได้อะไรวะ คือแบบว่าแบบว่าตั้งใจจะบอก แล้วแบบว่ามันมีบางคำอ่ะ ที่มันตรงกับชื่อ ชื่อพ่อแม่พี่อ่ะ แล้วพี่ก็ จุดๆๆเลยอ่ะ และในสำหรับใครที่สงสัยว่าชื่อพ่อชื่อแม่ที่ popular นะคะ คือเป็นชื่อพ่อชื่อแม่ที่ popular ยอดฮิตของห้องพี่มันคืออะไร คือมันจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าวิวิอะไรสักอย่างนะฮะ มันน่าจะแปลว่าอะไรอะมีระเบียบอะไรสักอย่างนี่นะฮะ คือขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้ณที่นี้นะฮะ คือไม่อยากจะพูดเรื่องชื่อพ่อชื่อแม่ผ่านออกอากาศนะครับ ก็ ก็คือแบบว่ายังไงอะ เออ คือไม่ คือไม่อยากจะพูดเรื่องชื่อพ่อชื่อแม่ออกอากาศจริงๆเนี่ย ก็คือแบบก็ไป search เอาเองนะครับ ว่าชื่อพ่อชื่อแม่มันคืออะไรนะฮะ แต่ชื่อที่ยอดฮิต popular ที่สุดก็คือ ขึ้นต้นด้วยคำว่าวินะฮะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าวิอะไรนะ คือลืมไปแล้วจริงๆนะฮะ ก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นวินัยได้มั้ง น่าจะเป็นวินัยได้มั้ง ก็ ก็คือพอมันมีคำว่าวินัย คือวินัยนี่แปลว่าอะไร วินัยแปลว่าความมีระเบียบวินัยนั่นเองนะครับ คือไม่ได้ตั้งใจจะล้อชื่อพ่อชื่อแม่เขานะเนี่ย คือหลายๆคนอาจจะสงสัยไง คือผมไม่ได้ตั้งใจจะล้อชื่อพ่อชื่อแม่ไง แต่ว่าผมอยากจะพูดให้คนอื่นเข้าใจ เพราะไม่งั้นเราวิวิเฉยๆ ไอ้หลายๆคนมันไม่เข้าใจว่าวิอะไร ก็เลยอธิบายให้ถ่องแท้หน่อย ก็นะครับ ก็สำหรับการเล่าเรื่องห้องเรียน เรื่องชีวิตในห้องเรียนพี่อ่ะ ก็มีแค่นี้แหละ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็อยู่แบบเรียนๆไป ก็สุดท้ายก็จบออกมาได้ดีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก็อยากจะบอกลาด้วยถ้อยคำอะไรสักอย่าง สำหรับน้องๆที่สงสัยว่าพี่ทำ YouTube มากี่ปีแล้ว ก็พี่ทำมาได้ครบปีกว่าๆแล้ว ก็ยังสำเร็จอยู่นะครับ ถือว่ายังประสบความสำเร็จอยู่พอควรนะครับ ก็สำหรับสำหรับใครที่สงสัยนะว่าทำไมพี่ถึงไม่ค่อยบอกชื่อตัวเองเท่าไหร่นะฮะ สำหรับสำหรับน้องๆที่อยากจะรู้จักชื่อพี่นะ ก็ถือเป็นการแนะนำตัวไปเลยนะ พี่ชื่อเมลนะ พี่ชื่อเมลอ่ะ จะเรียกพี่ว่าอีเมลอะไรก็ได้นะ คือชื่อชื่อชื่อเล่นจริงของพี่อ่ะ คือชื่อพี่เมล พี่เมลนะ แล้วก็มันจะมีแบบคนที่เอาชื่อไปไปต่อเพิ่มอย่าง MelKung Melgung อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นชื่อเรียกแบบรองไปจากชื่อว่าเมลอ่ะ คือชื่อเล่นว่าเมลอ่ะ คือชื่อเมลเป็นชื่อที่แบบว่าใช้ในการติดต่อแบบเรียกง่ายสุดแล้วอ่ะ แต่ถ้าเป็น MelKung Melgung ก็เป็นเป็นชื่อเรียกเฉพาะกิจนะครับ ก็นี่แหละครับชื่อพี่สำหรับน้องๆที่ที่อยากจะได้แบบแบบช่องทางติดต่อการสื่อสารของพี่ เดี๋ยวพี่จะบอกให้ท้ายคลิป คือจะบอกไว้แบบแบบบอกไว้ใต้คลิปเลยอ่ะ คือบอกไว้ใต้คลิปเลย จริงๆนะ เดี๋ยวพี่บอกให้ ไม่ต้องกลัวน้องๆจะได้ ติดต่อสื่อสารกับพี่ครบทุกคนแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย